เปิดคลิปเด็ด เดวิด เบ็คแฮมช็อตฟีลวิกตอเรียหลังได้ยินเมียลั่นคำนี้ ทำเอาสามีระดับโลกอย่าง เดวิด เบ็คแฮม ถึงกับอดรนทนไม่ไหวขณะได้ยินภรรยาสุดฮอต วิกตอเรีย ให้สัมภาษณ์ในสารคดีชีวประวัติ เบ็คแฮม Documentary Series ว่าครอบครัวของเธอทำงานอย่างหนัก เธอตกอยู่ในชนชั้นแรงงานจนแบ็คแฮมที่ฟังอยู่ถึงกับโผล่เข้าซีน และขอให้เธอพูดเรื่องจริง โดยเว็บไซต์ออนไลน์ ที เอ็ม แซด ได้โพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวขณะที่วิกตอเรียกำลังให้สัมภาษณ์กับทีมงานว่า ฉันคิดว่าเราทั้งคู่มาจากครอบครัวที่ทำงานหนักมาก พ่อแม่ของเราทั้งคู่ทำงานหนักมาก เราเป็นชนชั้นแรงงานจากนั้นเดวิดที่ได้ยินประโยคดังกล่าว ก็พูดแทรกขึ้นมาว่าเอาความจริงสิ เล่นเอาวิกตอเรียถึงกับไปต่อไม่ถูกแต่ก็ยืนยันว่าตนพูดความจริง สุดท้ายเบคแฮมเลยต้องงัดเอาไม้เด็ดออกมา ด้วยการยิงคำถามสวนว่า พ่อคุณขับรถอะไรไปส่งที่โรงเรียน ด้านภรรยาพยายามจะเปลี่ยนเรื่องแต่เจ้าตัวก็ถามคำถามเดิมซ้ำๆจนอีกฝ่ายจนมุมยอมพูดความจริง โอเค ปี แปดสิบ พ่อฉันขับรถโรลส์รอยซ์ ก่อนที่เบคแฮมจะพูดว่า ขอบคุณ เมื่อได้ยินคำตอบที่ซื่อสัตย์จากภรรยา ถือเป็นโมเมนต์น่ารักๆเรียกเสียงฮาตรึมเพราะไม่ค่อยเห็นเบคแฮมในเวอร์ชั่นพ่อบ้านใจกล้าแบบนี้